ฒ่ามางวดแรกเป็นผู้เฒ่าผู้ชายบอกว่า อัน เอาอัน ตัวเดียวเท่านี้ล่ะว่าซั่นอย่าเอาหลายตัวมันสิเพี้ยนว่าซั่น ก็ได้ถามเพิ่นว่าตัวใด เอาไปโลด725ตัวเดียวว่าซั่นงวดสองงวดที่แล้วมา
งวดโอ้งวดที่มันออก725
งานบ่
แม่น
อืม
บัดนี้มันได้ไปตรงกันกับเลขเขาบ่ขายก็ได้ว่าสองตัวบ่ขายเอาสามตัวก็ได้ว่าซั่น
ก็เลยถือ
ก็เลยซื้อ725ถือทั้งเต็งทั้งโตด
อืม
บัดนี้งวดมาวางหัน ก็ฝันว่าเพิ่นเขียนให้แต่ว่าหันบ่ตัดเลนสองตัว
งวดที่ผ่านมามันหันเพิ่นเขียนให้ สาม
50 503
503 อืม
แม่น บ่ตัดเอาสองตัวเอาบ่ตัดสองตัวหน้าเอาแต่สองตัวท้าย
อืม
03
บ่50มันบ่เอา
แม่น
โอ้เสียดายเด้เนาะ
บัดนี้งวดหลังจาก725มามันเป็น261บ่261เนาะ
อืม
ก็ถืออยู่ถือตัวแต่ไปถือที่น้ำหลานอยู่เพชรบุรีพุ่น
โอ้ไปซื้อให้เขาซื้อให้
ให้เขาซื้อให้
โอ้ แสดงว่า <coughs> สามตัวนี่มาประจำตัวเนี่ย
แม่นมาประจำหันมันขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิจับใส่กันไหม
อื
ห้างเตียเพิ่นก็บ่ให้เลี้ยงมากสินะ
ม ซึ่งเพิ่นก็ให้มาแบบโตดเลยแม่นบ่เออเฮาจับใส่กันเอา
แม่น แม่น
ว่าสิเอาตัวใดไปหน้ามาหลัง
อัน มันออก261เนาะว่าเจ้าของไปซื้อ216
อืม
งวดว่างหันผัดบ่ตัดสองตัวบ่ตัดสองตัวหน้าตัดแต่สองตัวท้าย
อืม
ก่อนมึงหันก็ได้
ขึ้นว่านขึ้นก่อนเนี่ยแบบฝันอยู่ผู้เก่านี่แหละแต่ว่า มันเกิดจาก ความเมื่อยเฮาไปเฮ็ดเวียกเนาะ มันได้จับใจความฝันบ่ได้ไหม
เอาลองลำดับความฝันกันนะได้ซ้ำใด
มันก็ได้หลายเติบอยู่แล้วเนาะ
เออลอง บอกความฝันสู่ฟังนะครับ ว่า ฝันว่าจังใดซั่นนะ
ฝันว่าเพิ่นมาหาเพิ่นมาหาแต่ว่ากับมาในแบบ ผู้เฒ่าห่มผ้าขาว
อืมผู้เฒ่าห่มผ้าขาว
ห่มผ้าขาวมาแต่ว่า มาก็สิมาเว้าอันนั้นอันนี้กับเฮานี่แหละแต่ว่ามันเมื่อยมันเลยจับใจความเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นเว้าอีหยังนั่นนะ
อืม
ฝันปรากฏว่าฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ว่าผู้เฒ่ามาหา
แม่น
มาเว้านำดีๆแม่นบ่
แม่น
เว้าทรงแบบว่าเมตตาหรือว่าเว้าทรงแบบใด
มา เมตตาเฮามาเกิดความสงสารเฮาจังซี่แหม
อืม
มาซอยเหลือเฮาจังซี่นะ
อืมแต่ว่า
เพิ่นสิมาประจำตัวโดนๆเพิ่นสิมา
งวดนี้เพิ่นมาแม่นบ่
ช่วงเข้าพรรษานี่เพิ่นมาดู
อ๋อ
โดนตั้งแต่ช่วง721มานี่มาเอา725นี่มาตลอดเลย พอเพื่อนมักเลขงวดนี่บ่มัก 19
มัก19
แม่น
เลขงวดนะ
แม่น มัก1991
เอาเพิ่นคือท่านคือว่าเพิ่นท่านได้บอกคือสิมัก
ในใจเจ้าของนี่มักแม่นในใจเจ้าของมักแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ทันได้บอกกับหยังกับเจ้าของดอกแต่ว่าเพิ่นสิมาแบบในความเมตตาเฮานั่นนะ
โอ้ในใจเจ้าของมักไว้ อ๋อแต่ว่าคันฝันว่าเพิ่นมายามใดมักสิโชคดียามนั้นแม่นบ่โชคดีตลอดเลยแม่นบ่
แม่น โชคดีตลอด
ก็เลยเฮามักในใจเฮาอยู่แล้วว่ามัก19จังซี่บ่
แม่นจ้ะมัก 19ว่าเพิ่นว่างวดนี้น่ะมัก19
โอ้ แม่นเพิ่นทันได้บอกก็มักก็มีตัวเลขในใจอยู่แล้ว
แม่นจ้ะ
ปกติเพิ่นมาเพิ่นสิบอกตลอดแม่นบ่
ให้ มักบอกตลอด
อ๋อ
สิบอกเลยว่าอย่าบอกเป็นปัญหา
เออ
ให้บอกตัวตรงๆมาเลยคันบ่
ให้บอกมาเป็นโตเลยแม่นบ่
จ้า
โอ
คันบ่ได้สามตัวก็ให้ขอสองตัว
้
บอกจังซี่เลยบอกว่าให้ซอยลูกซอยหลานมันหากินลำบากแล้วเดี๋ยวนี้สน
โอ้ยนายรถอีแตน สิผ่านง่ายบ่ได้บ่คันเฮาเว้าสวนออกไปสิบ่ได้ยินนะ
บ้านเฮาเนาะ เออ
เดี๋ยวให้รถผ่านไปกันนะ สิมีแนวถามอีกอยู่ ปกติตะกี้เพิ่นมาเพิ่นสิบอกมาเป็นโตเลยแม่นบ่ตึ๊บๆมาเลย
แม่นจ้ะ บอกมาเป็นตัวแต่ว่า
ช่วง
เพิ่นสิบ่บอกตามลำดับเลขนั่นไหม
เพิ่นสิบอกมาสามตัวเลยแต่ว่ามันสิบ่เลี้ยงกันมา
จ้ะ แม่นจ้ะ
ให้เฮาจับสลับกันเอา
แม่น
โอ้ยบ่ยากดอกทุกมื้อเขาฉลาดแล้วเวียนหกหางจบ
มีแต่งวด725น่ะเพิ่นบอกตรงคักตรงแน่
<laughs> โอ้ 725นี่ตรงเป๊ะเลย
แม่น
ไปซื้อสองตัวเขาผัดบ่ให้ซื้อ
แม่นจ้ะ
ก็เลยฟาดสามตัวเลยทั้งเนี่ย
ฟาดสามตัวเลยบอกไปซื้อกับบ่ซื้อจักคนเนาะ
เจ้ามื อนี่ขาตีดินตับๆพุ่นเลยเตี้ย <laughs> สิซื้อสองตัวไว้ซื้อสามตัว
ไม่ ใช่แสงไม่ใช่แสงเพิ่นว่างวดนี้มักนั่นมักแฮงมักมัน19
แต่ว่าเพิ่นทันได้บอกนั่นบ่
จ้ะเพิ่นบ่ทันได้บอก
เอาคิดว่าเพิ่นสิมาอีกบ่เพิ่นสิมาบอกบ่งวันเนี่ย
มา สิมาอยู่
เพิ่นสิมาอยู่ติ
แม่น
เอา มันสิบ่ได้เที่ยวมาจอบกันบ่แท้เฮาประเทศเนี่ย
ให้ได้ขอฝันแม่นๆจะๆอีกสักก่อน
โอ้
แม่นจ้ะ อันนี้มัน
จัง
เป็นแค่ร่างของเฮาซื่อๆเนาะ
มันก็เป็นเลขมักในใจเฮาซื่อแต่ว่าเพิ่นให้ส่งสัญญาณมาแล้วว่าเพิ่นมาเนาะ
จ้ะ
เพิ่นมาหาเฮานี่เพิ่นมาแบบเมตตาเพิ่นมาหาเฮานี่คือว่า
แม่น
จังใดเฮาก็โชคดีแน่นอนล่ะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าตัวเลขที่เฮามักอยู่ในใจนี่มี 19ตัวเดียวเลย
มี 19จ้ะ
บัดทีนี้ฮะเทียเพิ่นมาอีกรอบหลังนี่ฮะเทียเพิ่นมาบอกเป็นโต
แม่นจ้ะ
ก็เป็นได้
แม่น เพียงแต่เพิ่นบ่ทันให้มาบอกเป็นตัวเลขซื่อๆ
อันนี้ ครับ
เพิ่นมาซูนคิงซื่อๆนั่นนะ
เพิ่นมาทัก
จ้ะ
เพิ่นมาทักเฮาซื่อๆว่า หรือเพิ่นสิว่าเตรียมตัวไว้เด้ออีนางเอ้ยเพิ่นว่าสิบ่
แม่นจ้ะคือสิว่าจั่งซั้น
อัน พอสิมาให้คักๆเด้งวดนี่ว่าจังซี่บ่เหรอ
ย้านอยู่
แต่ก็ถึงสิมาตลอดนั่นบ่
ถือ
โอ้
งวดบางหันออก503โอ้ยเสียใจมากกักว่าตัดสองตัวนะเพิ่นเขียนให้ตัวแดงจึ้งครึ่ง
ขนาดมีสามตัวหนึ่งบ่ตัดให้มันครบเนาะ
แม่นอันสุเทียสุงวดนั่นซื้อเลยไม่ตัดสิตัดใส่กันเบิดเด้503 30 53 35ไปจังซี่เด้เพิ่นว่านี้จะมันอีหยังระเวอระเวิดซื้อไปหลายตัวโพดซื้อสะซื้อซ้ายของเจ้าของบัดบ่ ตัดเอา
สื่อสะสื่อไซที่ระเบิดระเบิดโอ้ย คำนี้คือเป็นแต่ สะสายคักเถอะเนาะ
ผู้ใดบอกมากก็เป็นตาแม่นตาแม่นนะหันบ่สนใจของเจ้าของนั่นแหละ
นั่นล่ะส่วนมากมันลืมเด็กเจ้าของ
แม่น จังได๋ก็ให้ฝันแม่นๆให้เพิ่นได้มาเป็นตัวซะก่อนงวดนี้
โอ้อย่าลืมมาบอกกันเด้อบอกพี่น้องเด้อพี่น้องในช่องแห่งหลาย อาเทียเพิ่นถูกนำเพิ่นก็สิบ่ซอย ค่าผงชูรสปลาทูอยู่บ่
ให้ได้ซื้อนำกันตัวเนาะ
แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยคันฮู้จักคักปานนั้นคือบ่ซื้อผู้เดียวรถก็ซื้อผู้เดียวละแต่ใดมา
แม่นซื้อผู้เดียวเบิดนั่นแหละ
ซื้อเอาผู้เดียวมาตลอด มีงวดนี้แหละได้ยินข่าวแว่วๆแอดมินก็เลยมาถามเพิ่นขอแนวทางนำเพิ่นมาให้พี่น้องได้เบิ่ง
จ้ะ
ตามธรรมดาเพิ่นก็บ่อยากบอกดอก
แม่
เพิ่นย่านเปลี่ยนแบบว่าผู้ใดว่าแม่นๆมาออก YouTube ยามใดล่ะหัวเสียบยามนั้นนะ เพิ่นคงย่านเปลี่ยนอยู่แต่นี้เพิ่นก็แสดงก็ถือว่าเพิ่นมีน้ำใจ ที่ว่างดงามอีกผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นอยู่บ้านเดียวกันกับเจการนะครับเพิ่นก็มาร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยได้สอบถามกัน เพิ่นก็เป็นผู้มีน้ำใจ งามผู้หนึ่งนะครับ ปกติแล้วเพิ่นก็ซื้อเองนั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้ก็เว้าง่ายๆก็คุ้ม <laughs> ขอร้องแก้มบังคับมันนะ ขอแนวทางมาปั่นพี่น้อง เอาสิว่าจังใดก็บอกเพิ่นนะ
แม่นึกจ้ะ
แม่นึกนะครับนี่ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อแม่นึกก็สิได้มาตามพร้อมๆกันมาตามเจ๊การงวดใดก็สิตามแม่นึกไปนำนะครับ แล้วก็สิตามแม่แสงไปพร้อมเพออยู่ในสายเดียวกัน นะครับแล้วค่อยสิ ได้ตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน คนสามคนนี่แต่ว่ามีแต่ผู้แม่นๆนะครับ
อันนั่นก็ได้สูบได้ลาบน้ำกันเนาะ
แม่นโอ้ยสาธุเด้อแบ่งปันขอให้แม่นเด้องวดนี้
สาธุ
ให้เจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอกให้ตรงๆเป๊ะ อยากกี่ไร่ก็ได้อยาก20งวดกับใครอยู่เนาะ
แม่น
เลี้ยงกัน <laughs> มีหมองอยู่บ่เลย20งวด
เจ้าที่อยู่เฮียนก็เป็นเจ้าที่ชีปะขาวเด้
โอ้เป็นสีผ้าขาวบ่โอ้
แม่ เจ้าที่นั่นเพิ่นถือศีลแปด อยู่ชีปะขาวเพิ่นสินั่นอยู่ดอกบ่ค่อยอันนี้เฮ็ดให้เฮาตระหนกตกใจย้านอิหยังดอก
งั้นเพิ่นมาเพิ่นก็มาแบบ
มาคุ้มครอง
มาคุ้มครองบ่
เฮานี่ล่ะ แต่ว่าหาลางคนมาเฮือนหันแปลกหน้านี่เพิ่นอยากหยอกตัว
บ่
เพิ่นอยากหยอกคือหยังนี่
ว่าสิไปเฮียนจากมืออยู่ดอกให้เพิ่นหยอกแหม
พี่น้องมาจากอุดรมาหาปลานั่น
ว่า โอ้
กะตั้งหน้าเนาะ
เพิ่นมาพักมาเซานำบ่
จ้า
โอ้
ไปหยอกกันเจ้าหัวอยู่เบิดคืน ตั้งแต่มาล้างน้องพ่อใหญ่เขียวว่าน่ะตายนั่น มานอนมาหาปลามานอน ไปหยิกตีนไปเกาตีนกันเจ้าหัวอยู่เบิดคืนหนึ่ง จนบักอันนั้นบ่กล้ามามันย้าน
โอ้ เป็นจั่งซั่นก็มีเนาะ
จ้า
แหม่เพิ่นมักหยอกเพิ่นมักเล่นตอนนั้น
เพิ่นมัก
เพิ่นเมตตาเนาะ
เพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาย้านเฮาหยังดอก
โอ้ย เพิ่นก็ว่าถือว่าภูมิบ้านนี่ดี ภูมิหม่องนี้นี่
ดี
ผู้ใดฝันก็มีแต่ผู้ฝันแม่นๆ เนาะ
จ้า
บ่ได้ของผู้หนึ่งก็ได้ของผู้หนึ่งสิแหม
แม่น ผู้หนึ่งได้ก็ได้นำกันเบิดนั่นแหละ
แม่น โอ้
ได้โชคได้ลาภนำกัน แบ่งปันแจกกัน
ยังว่าเข้ามาบ้านนี้ยามใดแล้ว โอ้ ได้ยินข่าวแต่มีผู้ถืกแต่เลข โชคดี มีผู้แต่ผู้ได้เงินเทวดา บ่ได้แท้มีเทวดาคุ้มครองอยู่ทุกเฮือนตัวนี่แหม ไปถามคุ้มเฮือนบ่ บ้านนี้เข้ามาบ้านนี้ถามไปคุ้มเฮือนคุ้มเฮือนบ่ กันว่าเฮือนตรงข้ามนี่เฮือนครัวนี่ก็โชคดีบ่เซาเนี่ย
เออ เฮือนผู้เสื้อเดี๋ยวว่า
แม่น อันผัวเพิ่นนั่นผู้อันผมดกๆ กันเพิ่นก็ว่าอัน เพิ่นบอกยามใดก็เฉียดดิ บ่เข้าก็เฉียดโลดอ่ะนะ ผู้ผมดกปกไหล่นะ
อุ้ย รางวัลที่ 4 ว่าหั่นข่อยผิดตัวเดียว
บ่ แหม่ เสียดายเนาะ
ของเขานั่น 448 เนาะ 448503 ของข่อยนั่น 444 ผิดฮอดเลขนั่นหน้าสามตัว 666 เนาะ
เออ
เลขกันสามตัวหน้า
เลข เลขสามตัวหน้า 666
ของข่อยไป 444 เฮ้ย อ๋อ ผิดไปตัวเดียว ทำไมจะได้รางวัลที่ 4
<laughs> เสียดายเนาะ
เสียดายค่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะ มีตอบ
โอ้ สรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับว่า แม่นึกนะครับ ก็มีตัวเลขอยู่ในใจแล้วนะครับ คือ 19 ตัวเดียวนะครับ จากแนวทางนะครับ จากความฝันของแม่นึกยังไม่มีตัวเลขนะครับ ปู่ยังไม่บอกตัวเลขนะครับ คาดว่าอีกสัก 2-3 วันแอดมินจะมาตามแนวทางจากแม่นึกอีกรอบหนึ่งนะครับ ปู่ก็คงจะให้แนวทางแล้ว เพราะว่าตอนนี้ปู่คงรู้ว่าลอตเตอรี่ยังไม่ออกมานะครับ ก็เลยไม่บอก พี่น้องก็รอตามนะครับ วันที่ 20 21 ไปเนี้ยนะครับ แอดมินจะมาตามแม่นึกอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณแม่นึกหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางนะครับ ขอให้โชคๆ มันๆ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากภยันอันตรายต่างๆ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ คนมีน้ำใจสิหายากยากนะครับ ก็ขอให้สุขีสุขังสตังค์มีใช้กัน
คนเด้อ
ให้สุขีสุขังนำกัน สู่ผู้สู่คนนะครับ สตังค์มีใช้นำกันทุกคน ล้นถงล้นไทยพุ่นละ งวดนี้ละ งวดเฮาสิรวยยกช่องนะครับ ตามเด้อครับ